กินนะคะมาเต็มตัวกล่องพร้อมเลยอดนับห้าสี่สามสองไมา้ค่ะเริ่มเฉิไ่เย ลบงเอาพี่บุ<อ>บ๋งไนะนะหมอะเอาพี่บุ๋งพี่บุ๋งผิดเหรอพี่บิดหอพี่บุงผิหรอพี่งผิดหรอพี่ขดเอาใม่เอาใมา่เอาอ่ไม่เป็นไรหรอคะ่ะครับครับครับ